สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนครูด้วยนะครับ ผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะในเรื่องของการต่อใบประกอบวิชาชีพนะครับครูสายฟ้าก็ได้ทำไปสองคลิปนะครับวิธีการต่อใบประกอบวิชาชีพสำหรับคนที่กำลังเป็นครูอยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราจ้างหรือว่าข้าราชการนะครับต่างๆ คือตอนนี้ยังรอสอบอยู่นะครับ ซึ่งก็มีหลายคนนะครับเข้ามาติดตามคลิปวิดีโอนั้น แล้วก็ให้ความสนใจมากในเรื่องของการต่อใบประกอบวิชาชีพออนไลน์นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะจะเป็นคลิปตอบคำถามสำหรับหลายๆคนนะครับ เพราะว่าหลายคนหลังจากดูคลิปที่แล้ว ก็ทำตามแล้วก็ต่อใบประกอบวิชาชีพ ไปจ่ายค่าต่อใบประกอบเรียบร้อยแล้ว แล้วทำอย่างไรต่อ แล้วเขาจะส่งมาที่บ้านหรือเปล่า เขาจะส่งมาเมื่อไหร่ รอนานแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบนะก็ขึ้นอยู่กับครุสภานะว่าเขาจะใช้การตรวจสอบนานแค่ไหน เราจะต้องคอยหมั่นเข้าไปเช็คสถานะครับในเว็บไซต์ของครุสภานะครับก็จะมีเมนูตรวจสอบสถานะหลังจากที่เรานั้นต่อใบประกอบวิชาชีพออนไลน์แล้ว เราก็ต้องคอยหมั่นเข้าไปดูว่าสถานะของเราผ่านหรือยัง ถ้าผ่านแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปปริ้นใบประกอบวิชาชีพเองได้เลย เพราะว่าปัจจุบันนะไม่มีแล้วนะครับที่จะส่งมาที่บ้านหลังจากที่เราต่อออนไลน์นะไม่มีส่งมานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไปปริ้นได้เลยในเมนูของสำเนาใบประกอบวิชาชีพนะครับ เดี๋ยวทำอย่างไรนะครูสายฟ้าจะสาธิตให้ดูนะครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอนี้นะครูสายฟ้าไม่ได้บันทึกหน้าจอจาก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับใช้การบันทึกหน้าจอจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้นำโน้ตบุ๊กมาทำงานด้วย ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บ Google นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกเบราว์เซอร์ที่จะใช้ได้เลยนะ จะเป็น Firefox นะ จะเป็น Google Chrome ก็ได้ ของครูสายฟ้าใช้ Google Chrome นะ จากนั้นก็ พิมพ์เข้าไปหาต่อใบประกอบวิชาชีพออนไลน์ครับ ประกอบ วิชาชีพออนไลน์โอเค นี่นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ KSP ได้เลย เข้าไปล็อกอินนะครับ ตอนนี้ครูสายฟ้านั้นได้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เพราะยังไม่ได้ออกจากระบบ ก็เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ดูที่ตรวจสอบข้อมูลเมนูแรกเลย เมนูมุมซ้ายบนเลยครับ ตรวจสอบข้อมูลตรวจข้อมูลนี้นะครับ เราก็ตรวจสอบสถานะกดเข้าไป ตอนนี้ครูสายฟ้าเปิดแบบโหมดเดสก์ท็อปนะก็คือจะเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครทำกับคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นแบบเดียวครูสายฟ้านะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนมาดูเลยครับ นี่ครับ มันก็จะมีเลขที่ขอต่อนะครับลำดับ ตรวจสอบเลขบัตรประชาชนชื่อชื่อของเรานะครับ ประเภทที่ต่อก็คือครู มาดูสถานะสุดท้ายครับ มันขึ้นว่าผ่าน แสดงว่าตอนนี้ข้อมูลที่เราส่งและแนบไปนะครับได้ผ่านการตรวจสอบแล้ว เราก็สามารถปริ้นใบประกอบได้เลยครับ โดยที่มาที่เมนูตรงนี้ครับ ใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์และสำเนาใบอนุญาตนะครับ เมนูก็จะยาวๆหน่อย กดเข้าไปเลยครับ จากนั้น ดูที่วงเล็บนะครับ มันจะมีใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ สิบหก ตุลา หกสาม มาเลยครับ ตั้งแต่ สิบหก ตุลา และก็มีสำเนาใบอนุญาตก่อน สิบหก ตุลา และใบอนุญาตปฏิบัติการสอนนะครับ ครูสายฟ้าก็ ตั้งแต่ สิบหก มาเลยนะครับ เพราะว่าต่อหลัง สิบหก นะครับ สิบหก ตุลา เขาก็จะตรวจสอบมาเรื่อยๆนะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่ง รอการประมวลผลนะครับ ตอนนี้มาแล้วครับ นี่ไง เลขที่ใบอนุญาตนะ ถูกต้องหรือเปล่านะ ประเภทครู วันออกวันไหน วันหมดอายุวันไหน ตอนนี้เห็นไหมครับ ของครูสายฟ้าหมดเมษาหกสี่ มันก็กลายเป็นวันออก เพราะเราต่อเรียบร้อยแล้ว และวันหมดอายุก็จะเป็นปีหกเก้านะครับ แล้วก็จะมีรูปเครื่องปริ้นสีเขียวนะครับ และด้านบนเขียนว่าใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรากดเข้าไปเลย และก็ดาวน์โหลดครับ ในคอมพิวเตอร์ก็ทำเช่นเดียวกันครับ มาแล้วครับตอนนี้ นี่ครับใบประกอบวิชาชีพ เหมือนกับที่เราเคยมีอยู่เลยนะครับ แต่ว่าใบเก่ามันหมดอายุ เราก็จะได้ใบใหม่มา เพื่อนๆก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยครับ ซึ่งออกมามีด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ มันก็จะมีพื้นที่สีขาวเยอะหน่อย เนื่องจากว่าใบประกอบวิชาชีพมันไม่ได้ขนาด เอ สี่ อยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่เพื่อนๆมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะต้องมาตัดตามขนาดของเรา และใครจะเคลือบหรือไม่เคลือบก็แล้วแต่เลยครับ โอเค และนี่ก็คือวิธีการต่อใบประกอบวิชาชีพออนไลน์นะครับ แล้วก็วิธีการสั่งปริ้นใบประกอบวิชาชีพนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปตรวจสอบสถานะหลังจากที่เรานั้นต่อทะเบียนต่อใบประกอบวิชาชีพออนไลน์ และก็ชำระเงินในการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาตรวจสอบสถานะ ถ้าผ่านแล้วก็เข้ามาที่เมนูสำเนาอิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วก็เลือกก่อน หกหนึ่ง เลือกเมนูเข้ามาเพื่อขอดูใบประกอบวิชาชีพนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถสั่งปริ้นได้เลย สำหรับใครที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์นะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราสามารถส่งไฟล์ไปยัง Google Drive ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Gmail ก็ได้ แล้วเรา ค่อยไปสั่งปริ้นในคอมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ยากใช่ไหมครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ได้ไม่ได้อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามครูสายฟ้าในคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของครูสายฟ้านะครับ แล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนครูคนอื่นๆนะครับ ที่กำลังต่อใบประกอบวิชาชีพออนไลน์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ